สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงประกาศกรมสรรพากรเรื่องการจัดทำบัญชีงบดุล บัญชีทำการ และบัญชีกำไรขาดทุนตามประมวลรัษฎากร ลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ จะปรากฏอยู่ในเรื่องของภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ โดยที่ประมวลรัษฎากรเนี่ยกำหนดให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามมาตรา สามสิบเก้า นะคะ มีหน้าที่ในการเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลโดยคำนวณรายได้จากการประกอบกิจการหรือเนื่องจากการประกอบกิจการนะคะภายใต้หลักเกณฑ์ตามมาตรา หกสิบห้า ทวิ และ หกสิบห้า ตรีนะคะ เพื่อประโยชน์ในการคำนวณภาษีนะคะ มาตรา หกสิบแปด ทวิ และมาตรา หกสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากรนะคะ ได้กำหนดหน้าที่ให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลนะคะ มีหน้าที่ในการจัดทำบัญชีงบดุล บัญชีทำการและบัญชีกำไรขาดทุนนะคะ ซึ่งมีบุคคลตามมาตรา สามสิบแปด แห่งประมวลรัษฎากรเนี่ยนะคะ ตรวจสอบและรับรองในรอบรับบัญชีนั้นๆนะคะ แล้วก็นำเอกสารดังกล่าวเนี่ยมายื่นพร้อมแบบแสดงการภงด ห้าสิบ นะคะ ภายใน หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน นับแต่วันสุดท้ายของรอบรับบัญชีด้วยนะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมีการออกประกาศกรมสรรพากรฉบับนี้นะคะ เหตุผลก็เนื่องจากว่าในเรื่องของการจัดทำบัญชีงบดุลบัญชีทำการบัญชีกำไรขาดทุนเนี่ยนะคะ อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติการบัญชี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะคะ ซึ่งพระราชบัญญัติการบัญชีนะคะ จะมีการกำหนดให้บริษัทหรือห้างหุ้นส่วนนิติบุคคลตามกฎหมายไทยนะคะ นิติบุคคลที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทย รวมถึงกิจการร่วมค้าตามประมวลรัษฎากรด้วยนะคะ ให้เขาเป็นผู้ที่มีหน้าที่ในการจัดทำบัญชีนะคะ แล้วก็นำมายื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะ ทีนี้เอกสารในการจัดทำเนี่ย ตัวพรบการบัญชีเองเขาได้มีการกำหนดหน้าที่นะคะ ให้ตัวผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเนี่ยจัดทำทั้งบัญชีและงบการเงินนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องของการสรุปรายการที่เกิดขึ้นจากการประกอบธุรกิจของตนเองนะคะ โดยจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และวิธีการตามที่บัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติการบัญชีด้วยนะคะ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะคะ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยได้มีการออกประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพื่อกำหนดรายการย่อให้ผู้มีหน้าที่จัดทำบัญชีเนี่ยจะต้องจัดให้มีในงบการเงินนะคะ ก็จะมีประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าจำนวนสองฉบับที่มีความเกี่ยวข้องกับตัวกฎหมายที่กรมสรรพากรออกไปนะคะ ฉบับแรกก็คือประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรื่องกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน พศสองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ ลงวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะคะ อีกฉบับหนึ่งเป็นฉบับปัจจุบันซึ่งออกไปล่าสุดก็คือประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เรื่องกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เหตุผลนะคะในการที่เราต้องออกตัวประกาศกรมสรรพากรขึ้นมาเพื่อรองรับประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ดังนั้นนะคะเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกันนะคะในการจัดทำงบการเงินตามกฎหมายพรบการบัญชีและประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะกับตัวของบทบัญญัติตามประมวลรัษฎากรเองนะคะจึงต้องมีการออกประกาศกรมสรรพากรเรื่องการจัดทำบัญชีงบดุล บัญชีทำการและบัญชีกำไรขาดทุนตามประมวลรัษฎากรขึ้นมานะคะในฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะคะ ซึ่งประกาศกรมสรรพากรฉบับลงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นประกาศฉบับปัจจุบันเนี่ยนะคะจะมีการปรับปรุงถ้อยคำให้สอดคล้องกับประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะคะก็อย่างที่เห็นในหน้าสไลด์นะคะก็คือเราจะกำหนดให้งบฐานะการเงินนะคะเป็นบัญชีงบดุลนะคะ กำหนดให้งบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จเป็นบัญชีกำไรขาดทุนและงบกำไรขาดทุนเป็นบัญชีกำไรขาดทุนตามมาตรา หกสิบแปด ทวิและมาตรา หกสิบเก้า แห่งประมวลรัษฎากรด้วยนะคะซึ่งในการออกประกาศกรมสรรพากรฉบับนี้นะคะมีผลใช้บังคับนะคะตั้งแต่ รอบรับบัญชีที่เริ่มในหรือหลังวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดท่านใดนะคะต้องจะทราบว่าตัวของประกาศกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยมีการกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงิน ใหม่แบบใดบ้างนะคะก็สามารถไปดูที่ประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเรื่องการกำหนดรายการย่อที่ต้องมีในงบการเงินพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกได้นะคะก็จะได้มองเห็นภาพได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ รายละเอียดของประกาศกรมสรรพากรฉบับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ